ครับเดี๋ยวเรามาเปิดฟังเสียงกันดูตัวนี้มี soft start ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ แต่ปิดจะไม่มีเบรกนะครับก็จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆครับใบอะไรก็นิ่งโอเคอยู่นะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้มารีวิวหรือว่าแนะนำตัวเจ้า GTS สิบ เจ กันบ้าง BOSCH โต๊ะเลื่อยมีทั้งหมดสามรุ่นนะครับมีพี่ใหญ่เลยก็ GTS สิบ เอ็กซ์ ซี นะครับ สองหมื่น กว่าๆนะครับแล้วก็มาตัวนี้เนี่ยเป็นหมื่นกลางๆผมจำหน่ายที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย รวมส่งนะครับแต่ถ้ามีโปรรวมกับโต๊ะตัวนี้นะครับจากโต๊ะตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน รวมกันแล้วเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย วันนี้เหลือ สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วมาหน้าร้านเราก็ลดให้อีกเป็นค่าขนส่งนะครับครับแต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของเจ้า GTS สิบ เจ ตัวนี้เดี๋ยวมีบอกเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมีรีวิวตัวโต๊ะของ BOSCH ทั้งสามรุ่นเลยนะครับพี่ใหญ่ สิบ เอ็กซ์ ซี ชายกลาง สิบ เจ แล้วก็น้องเล็ก สองห้าสี่ นะครับเทียบกันให้เห็นแล้วก็ compare กันให้เห็นถึงข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียกันยังไงนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวไปดูตัว สิบ เจ ก่อนครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับเดี๋ยวผมถอดตัวกล่องด้านข้างก่อนนะครับเนี่ยอันนี้เขาก็จะให้อันนี้เป็น accessory นะครับนี้เป็นรั้วตัด ครับตอนแกะกล่องมาใหม่เนี่ยตรงนี้เขาจะมี cable tie รั้งไว้นะครับรั้งไว้สำหรับเวลาเราเอียงใบนี่เมื่อกี้ผมถอด cable tie แล้วปลดล็อกนะครับปลดล็อกเสร็จตัวนี้ก็จะเอียงได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเฟืองผมที่เอียงเพราะว่าผมอยากจะให้เห็นการล็อกอันนี้มีโฟมหนึ่งอันนะครับหนึ่งก้อนนะออกด้วยนะครับตอนใช้งาน สำหรับระบบด้านล่างของตัว สิบ เจ เนี่ยนะครับดูที่ตัวประคองนี้ทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับตัวประคองเวลาเอาขึ้นเอาลงแล้วตัวนี้เป็นเฟืองเฟืองนี้ถ่ายจากด้านหน้านะครับตัวหมุนนะครับ หมุนเฟืองก็วิ่งมาถ่ายไปยังเสาตัวประคองนี่ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวเสื้อเนี่ยนะครับแล้วก็ประคอง เกลียวเนี่ยนะครับเสาค่อนข้างโอเคเลยนะครับทั้งคู่เลยนะ เสาประคองนี่ประคองสี่ตัวเลยนะครับสี่จุดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีการแกว่งจะเสถียรนะครับเดี๋ยวผมลองหมุน เนี่ยครับขึ้นลงเห็นไหมครับมันก็จะมีความนิ่งแล้วมีความเสถียรอยู่เลยนะครับ ตัวนี้เรื่องระบบด้านล่างไว้ใจได้โอเคผ่านเลยนะครับเพียงแต่ว่า ตัวด้านข้างตัวนี้จะไม่มีเขาจะเน้นไปที่ความโปร่งอ่าเดี๋ยวผมแกะออกมาอีกทีนะครับ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมเลยเสื้อตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นอ่าเหล็กนะครับสังกะสีเหล็กแผ่นเหล็กปั๊ม ก็ใช้ได้นะครับสำหรับเสื้อความแข็งแรงตัวนี้เป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับ ตรงหน้าโต๊ะนะครับก็ฉีดแล้วก็เขาก็จะทำเป็นคลีบมาอย่างนี้เพื่อให้ความแข็งแรงเกิดความแข็งแรงนะครับ ครับทีนี้เวลาเราตั้ง เก้าสิบ องศาหรือ สี่สิบห้า องศาบางครั้งนี่มีหลายท่านถามผมมาว่าถ้าไม่ได้ เก้าสิบ องศาตั้งยังไงเนี่ยครับตรงนี้เขาจะมีน็อตเห็นไหมครับซึ่ง ตรงนี้พูดไว้ก่อนเลยจะได้เห็นด้านล่างบางทีจะได้ไม่ต้องอันนี้อ่าจะได้ไม่ต้องหงายโต๊ะมาเนี่ยครับมันจะเป็นลูกเบี้ยวนะครับอันนี้ก็เราเลื่อนไปตรงนี้เป็น stopper ชนแล้วตรงนี้เป็นลูกเบี้ยวนะครับเก้าสิบ องศา เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง หรือว่า ขาดไป แปดสิบเก้าเนี่ยเราปรับที่ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยครับมันเป็นลูกเบี้ยวทั้ง เก้าสิบ และ สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศาก็ มันจะมี stopper เช่นกันนะครับตัวนี้ครับ ปรับก็คือปรับด้านหน้าหมุนที่น็อตด้านหน้ามันจะเป็นอ่าน็อตแล้วปรับตัวนี้เป็นลูกเบี้ยวอ่าอันนี้ก็คือปรับได้นะครับทีนี้ตอนนี้อยู่ในจังหวะที่เราหงายหน้าโต๊ะพอดีเดี๋ยวอยากให้ดูระบบตรงนี้ตรงนี้เป็นระบบที่ล็อกเวลาเราขยาย extension โต๊ะนะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นลักษณะดึงตรงนี้จะเป็น ตัวเหล็กเส้นนะครับ เป็นเหมือน stud นี้ครับดึงเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยครับแล้วตรงนี้ก็จะดึงออกมาล็อก อ่านะครับ ครับเดี๋ยวเรายกโต๊ะขึ้นมานะครับ อ่านี่ ตรงนี้ก็พอได้อยู่นะครับยกคนเดียว ครับพอตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับด้านล่างตรงนี้ด้านข้างจะโปร่งใช่ไหมก็อาจจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆรุ่นนี้จะโปร่งจะเห็นเสื้อเลยทีนี้เดี๋ยวผมถอดตัวเขาก็จะล็อก เก็บกาดไว้ที่ด้านข้างดึงออกมาปลดเนี่ยครับดึงมาอ่าได้กาดออกมาแล้วหนึ่งอันนะครับอันนี้เป็นกาดเลื่อยนะครับอันนี้เป็นรั้วหรือว่า flange ถอดออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้วตัวนี้จะเป็น cross cut หรือว่า miter gauge นะครับ ครับด้านข้างเขาเก็บเขาจะเก็บรั้วซอยอย่างนี้มาเลยครับก็เท่ดีเหมือนกันนะครับรั้วซอย แล้วก็มีตัวนี้เป็น push stick ก็ดึงออกมาอ่าอย่างนี้ครับ ตอนใส่เก็บเข้าไปอย่างนี้อ่าก็เป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างเจ๋งดีเหมือนกันครับอันนี้ ครับทีนี้ก็จะได้เห็นภาพรวมแล้วทีนี้ไล่มาตั้งแต่ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับเปิดปิดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมมาทำให้ดูแล้วก็คือเอาใบขึ้นลงนะครับ เสร็จแล้วปลดล็อกคลายล็อกตัวนี้ก็จะเป็นเอียงใบนะครับแต่เอียงใบตัวนี้จะไม่มีเฟืองนะครับ ไม่มีเฟืองช่วยก็คือจะต้องใช้มือผลักเอานะครับ อ่าแล้วก็ล็อกอย่างนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแมนนวลของเขานะครับ จี ที เอส สิบ เจ Professional นะครับรุ่นนี้นี่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ภาษาไทยก็ให้มาด้วยนะครับ สำหรับภาษาไทย ก็ เป็นทั่วไปนะครับแต่ผมขอ ข้ามไปก็ได้ครับถ้าท่านสงสัยอะไรเนี่ยก็ ก็ดูจากแมนนวลนี้ก็ได้นะครับ อุปกรณ์เนี่ยครับเขาก็ให้มา จริงๆเมื่อกี้เห็นแวบๆมีขารองรับด้วยนะครับแต่เราแต่ผมไม่ได้จำหน่าย ครับก็จะเป็นรุ่น จี ที เอ หกร้อย อย่างเงี้ยถ้าท่านอยากได้ก็ถามมาได้นะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยถอดขยายได้นะครับตรงนี้อ่าดึงออกไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ล็อกตรงนี้อย่างที่ที่ทำเมื่อกี้ตอนที่หงายท้องโต๊ะเนี่ยครับนี่ล็อก อ่านะครับ สำหรับรั้วตัดเนี่ยเขาทำเป็นร่องมานะครับสล็อตร่องมาให้ก็ รั้วตัดอาจจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่เป็นร่องคู่แบบนี้มาให้นะครับ ครับสำหรับรั้วตัดเนี่ยประกอบเหล็กอย่างนี้เข้าไปก่อนครับแล้วก็เสียบเข้าไปในสล็อตร่อง เสร็จแล้วก็เสียบเข้ามาที่ รั้วแล้วก็มีตัวน็อตตัวนี้ครับ หมุนเข้าไป อ่าอันนี้คือรั้วตัดหรือว่า cross cut หรือว่า miter gate miter นะครับ อ่านะครับตัด ครับสำหรับใบที่ติดไปให้เนี่ยยี่สิบสี่ฟันนะครับแล้วก็เป็นรุ่นสิบนิ้ว นะครับ สำหรับรูเพลาก็ ยี่สิบห้าจุดสี่ คือสำหรับรูที่ใส่กับใบเลื่อยนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว anti kickback นะครับปรับได้นะครับอันนี้ ถ้ากรณีเราเซาะไม้หรือว่าตัดไม่ขาดเนี่ยตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าไปให้เสมอกับหลังใบนะครับแต่ถ้าเราจะให้เป็น cover ขึ้นมาข้างบนตัวนี้เราก็ถอดออกมานะครับ นะฮะปลดนะครับ ปลดเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับเห็นไหมครับแล้วเราก็ปลดกลับไปเห็นไหมครับอันนี้ก็จะครอบเป็นหลังใบ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีตัว adjust หรือว่าปรับให้หลังใบตรงกับใบด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อดี เขาค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดมากๆก็คือบางทีหลังใบเนี่ยไม่ตรงกับใบใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยปรับได้ครับเห็นไหมมีสามจุดเนี่ยครับตัวนี้มีเหมือนเป็นตัวหนอนจี้ไปอย่างเงี้ยให้เอียงซ้ายเอียงขวาตัวนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนใบบ้างเวลาเปลี่ยนใบเนี่ยตัวนี้เป็นตัวล็อกใบนะครับ เนี่ยกดตรงนี้มันก็จะล็อกเห็นไหมครับเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยครับล็อกแล้วเราก็หมุนได้เลยเปลี่ยนใบนะครับ ส่วนประแจเปลี่ยนใบเขาเก็บไว้ตรงนี้นะครับเราดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ นี่ครับประแจเปลี่ยนใบอยู่นี่นะครับตัวประแจ ครับเขาก็จะมีประแจให้นะครับนี่สำหรับเปลี่ยนใบ ผมดูแล้วเดือยเดือย ก็ยาวดีเหมือนกันนะครับรุ่นนี้น่าจะใส่ใบ บล็อกจอยหรือว่าดาโดได้ระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะเดือยค่อนข้างยาวนะครับนี่ฝาประกับอันนี้ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ แหวนอันนี้ฝาประกับด้านหน้าอ่าฝาประกับหลังโทษทีนะครับใส่เข้าไป นะครับเดือยค่อนข้างค่อนข้างยาว แล้วถ้าจะเปลี่ยนใบก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นใบละเอียดกว่านี้ก็ทางเราไทยเพนเตอร์ก็มีจำหน่ายนะครับถ้าท่านอยากได้ สิบ เจ ตัวนี้ราคาเป็นกลางๆนะครับระหว่างตัวสองห้าสี่กับ สิบ เอ็กซ์ สี่ ตัวนี้เป็นน้องกลางชายกลางแล้วกันนะครับอันนี้เป็นชายกลางของรุ่น นะครับเราได้เห็นระบบภายในหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ตัว เพลทบนเข้าไปนะครับตัวนี้ก็เสียบเข้าไปได้เลยตัวนี้ก็กดลงไปนะครับ ครับเสร็จแล้วก็เราก็ใส่กาดฝาครอบลงไปเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ล็อกอ่าแค่นั้นเองครับตัวนี้ก็เป็นอิสระนะครับ ยกขึ้น แต่ละข้างได้อ่านะครับ ครับสำหรับความสูงของใบเลื่อยสูงสุดเลยก็อยู่ประมาณแปดสิบสามมิลนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาดูรั้วซอยกันบ้างรั้วซอยก็เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ก็มีล็อกหน้าล็อกหลังเหมือนกันนะครับตัวนี้ปรับได้เร่งได้นะครับ ล็อกหลัง พอเราใส่ไปแล้วอ่าตัวนี้ก็ดูสเกลตัดได้นะครับ อ่าชิดใบเลยเท่ากับว่าอ่าศูนย์พอดีนะครับ เท่ากับว่าตรงนี้ปรับได้ที่ขยับได้นะครับถ้าสเกลไม่ตรงยังไงแต่ตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่า รั้วเขาตัวเสริมนี่จะไม่เกี่ยวกับสเกลนะครับจะไม่เหมือนกับ จี ที เอส สองห้าสี่ ตัวนี้จะเป็น ชนแล้วเป็นศูนย์เลยนะครับเราเลื่อนมาจะตัดกี่เซนเราก็ดูจากสเกลตัวด้านล่างนะครับครับทีนี้เราสเกลเนี่ยซอยได้เต็มที่ก็คือมาที่ยี่สิบหกเห็นไหมครับตัวนี้เดี๋ยวผมถอยให้ดูก็คือยี่สิบหกนะครับทีนี้ยี่สิบหกเนี่ย เทคนิคของเขา พอเราจะขยายหน้าโต๊ะออกเขาจะมาใช้สเกลตัวนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ยี่สิบหกเหมือนกันเห็นไหมครับปรับได้นะครับปรับได้นะยี่สิบหกเหมือนกันเราก็ล็อกที่ยี่สิบหกใช่ไหมครับอ่าเราล็อกไปแล้ว ทีนี้ยี่สิบหกนะครับแล้วก็ยี่สิบหกตัวนี้ตรงกันแล้วนะครับทีนี้เราจะมาเปลี่ยนดูสเกลตัวนี้แทนนะแต่ว่าล็อกรั้ว ล็อกที่เดิมนะครับเซตที่ยี่สิบหกไว้นะครับแล้วก็ล็อกที่เดิมเสร็จแล้วเราดึงออกมาสมมุติเราจะตัดอ่าสามสิบเซนนะครับเราดึงออกมานะครับสามสิบขยับตรงนี้แล้วเราก็ล็อกตัวนี้แทน อ่าเห็นไหมครับ ลักษณะเขาจะเป็นลักษณะการอ่านแบบกลับกันเขาจะบนการวนออกมา อ่าสมมุติเราจะซอยได้เต็มที่สุด ดึงออกมาสุดเลยนี่ครับหกสิบสองเซน แล้วก็ล็อกตรงนี้อ่าอย่างเงี้ยนะครับนี่คือหกสิบสองเซนจากใบถึงรั้วครับทีนี้เรามาดูรูสามรูที่รั้วนิดหนึ่งแล้วเขาก็จะให้น็อตมาตรงนี้สามตัวนะครับแล้วก็ให้รั้วตรงนี้เป็นรั้ว accessory รั้วเสริมนะครับเราก็ถ้าท่านจะใช้นะครับกรณีใช้ก็ใส่น็อตเข้าไปให้ครบทั้งสามตัวก็ได้นะครับแล้วตรงนี้นะครับเป็นตัว accessory เสริมก็คือรั้วสำหรับรั้วซอยกรณีที่เราซอยไม้สมมุติใกล้ใบนะครับใกล้ใบแล้วมือเราเนี่ยพื้นที่เราอับมันก็จะอันตรายถูกไหมครับเราอยากจะเอามือจับได้ทีนี้เราก็ใช้ตัวรั้วเสริมเนี่ยได้นะครับก็จะได้ ห่างรั้วมาอีกตรงนี้เขามีสล็อตอยู่นะครับ เราก็เสียบเข้าไปที่หัวน็อตของเราเนี่ยแหละครับ อ่าอย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ย นะครับเสร็จแล้วเราก็ล็อกนี้พื้นที่ตรงเนี้ย ก็จะมีพื้นที่ให้เรา เดินมือแล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้สเปซมันจะได้อ่าเป็นหลุมลงมาให้เราอ่าก็จะ safe ช่วยเรา safe หรือว่าปลอดภัยขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเปิดฟังเสียงกันดูตัวนี้มี soft start ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ แต่ปิดจะไม่มีเบรกนะครับก็จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆครับใบอะไรก็นิ่งโอเคอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูระบบดักฝุ่นของเขาบ้างตัวนี้เนี่ยเป็นห้องใช่ไหมครับห้องเสร็จแล้วฝุ่นลงมาก็ตีออกมาที่นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นชุดที่เป็นฝุ่นออกมานะครับถ้าเราไม่ใช้เครื่องดูดฝุ่นมันก็จะพุ่งออกมาแต่ถ้าเราใช้หัวดูดฝุ่นตรงนี้เขาก็มีหัวอะแดปเตอร์ให้นะครับ เสียบเข้ามาอย่างนี้ได้เลยหรือว่าท่านเสียบเข้าไปได้ตรงก็ได้แล้วแต่อันนี้เป็น accessory หัวอะแดปเตอร์ให้อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าท่านจะใช้กับตัวหกสิบลิตรเจม่านี่ก็รองรับนะครับเพราะว่าบังเอิญจริงๆนะครับที่ว่าหัวดูดฝุ่นของเขาเนี่ยมันเป๊ะกันเลยนะครับเนี่ยฮะใส่เข้าไปนะครับ อ่าเนี่ยฮะเห็นไหมครับเป๊ะกันเลย มันเป็น taper ให้ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยอย่างเงี้ยครับตัวนี้รองรับด้วยตัวนี้มัน หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์รับกันได้นะครับเป็นปลั๊กกลมก็เสียบเข้าไปได้เลยเนี่ยฮะใช้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะใช้ร่วมกับตัวดูดฝุ่นหกสิบลิตรของเจม่าดูนะครับเปิดพร้อมกันแต่ตอนนี้เจม่าหกสิบลิตรผมหมดอยู่นะครับแต่ไม่นานไม่นานเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวลองเปิดเลย ครับ คุณ นะครับเครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานอยู่ครับ อ่าอันนี้ก็จะมีหน่วงอยู่พักหนึ่งสำหรับ อ่านะครับสำหรับขี้ฝุ่นที่ค้างอยู่ในเสื้อเนี่ยก็จะถูกดูดออกไปอันนี้ก็ใช้ได้อย่างที่บอกนะครับหกสิบลิตรตัวนี้เหมาะมากนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นโต๊ะเลื่อยอย่างเดียวเนี่ยหลายท่านอาจจะบ่นว่ามันเล็กดูเล็กนะครับไทยคอมพิวเตอร์เราก็ทำตัวโต๊ะที่เป็นลักษณะ เป็น workbench ด้วยแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันมีหัวปากกา มีอ่าจิ๊กซอว์แล้วก็ติดเราเตอร์ได้อย่างเงี้ยให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ทำงานสะดวกขึ้นโดยการที่เอาตัวเนี้ย ลงไป นั่งอยู่ในโต๊ะตัวนี้ได้นะครับ ครับเราก็เอาโต๊ะลงมาแล้วก็ปรับได้ครับตัวนี้เรามีตัวปรับด้วยนะครับปรับให้มันเสมอนะครับเรารับล่างเสร็จแล้วเนี่ย รั้วเราก็ยังคงไว้นะครับเพราะว่าผมขยายหน้าโต๊ะออกมาหน้าโต๊ะก็ใหญ่ขึ้นมาเลยทีนี้นะครับ เราก็ล็อกเสร็จแล้วเนี่ยรั้วของเขาผมก็จะเอาคงไว้นะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับล็อกใช้ได้ แต่ถ้าอยากจะซอยไม้ใหญ่ครับเราก็ใช้รั้วของเราเนี่ยครับเลื่อนได้ อ่าอย่างเงี้ยเราซอยไม้ใหญ่นะครับจะเป็นรั้วซอย หรือจะเป็นรั้วฝั่งนี้เนี่ยผมก็ใช้สำหรับโต๊ะเราเตอร์เนี่ยฮะอันนี้ติดเราเตอร์ได้นะครับแล้วก็มี ปากกาหัวโต๊ะนะครับอย่างเงี้ยมันก็ทำงานสะดวกสำหรับท่านที่ทำงานไม้คนเดียวเนี่ย วนอยู่ในโต๊ะเนี้ยตรงนี้ติดจิ๊กซอว์ให้ด้วยนะครับ ครับทีนี้ถ้าเป็นรั้วตัดที่เขาให้มาก็ยังใช้ได้ถ้าตัดเล็กๆน้อยๆแต่ท่านถ้าบอกว่าเอ้ยมันยังเล็กไปผมก็ใส่ cross cut มาให้อีกแบบนี้นะครับใส่ร่องแบบนี้มี ปีกซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับก็ปรับองศาได้ซ้ายขวาแล้วก็มีตัว cross cut วิ่ง อ่าใส่ในร่องทั้งสองร่องนี้ก็ให้ไปด้วยนะครับ cross cut อันนี้สำหรับตัวโต๊ะตัวนี้หลายท่านอาจจะถามว่าราคาเท่าไหร่จำหน่ายที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย รวมส่งนะครับแต่ถ้า มีโปรรวมกับโต๊ะตัวนี้นะครับจากโต๊ะตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน รวมกันแล้วเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย วันนี้เหลือ สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วมาหน้าร้านเราก็ลดให้อีกเป็นค่าขนส่งนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเจ้า GTS สิบJ ของ BOSCH ตัวนี้ ถ้าท่านชื่นชอบก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา หรือว่ามาที่หน้าร้านก็มีจำหน่ายนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม